ให้ทอดมันนางฟ้าค่ะทอดมันนางฟ้า
สวัสดีค่ะ
หาย
นี่คือทอดมันปลากายค่ะ น้ำพริกโขกเองค่ะ โขกกับมือ น้ำพริกสดๆเลย ไม่ได้ซื้อที่ตลาดนะคะ
ทอดมันนางฟ้านะคะผลิตโดยนางฟ้าค่ะ ควบคุมคุณภาพเองค่ะควบคุมคุณภาพมาจากสวรรค์เลยค่ะ เพื่อให้มนุษยโลกนะคะได้มีอาหารทิพย์กินนะคะดูนะคะ ปลากายนะคะแล้วก็ใส่เครื่องนะคะมีทอดมันมีใบมะกรูดและพริกแกงนะคะน้ำจิ้มนี่ก็ทำเองค่ะ ออกรสชาติเปรี้ยวหวานค่ะแตงกวาค่ะนี่นะคะทอดกันร้อนๆใหม่ๆเลยนะคะโดยช่างผู้ชำนาญการนะคะเชฟมิชลินนะคะช่วงนี้ลาพักร้อนมาจากฝรั่งเศสนะคะมาจากเฟรนช์ค่ะมานี่ค่ะมาทอดมันให้เราทานกันเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรา ทอดเสร็จก็ต้องพักสะเด็ดน้ำมันสักครู่นะคะ
สะเด็ดน้ำมันตรงนี้ค่ะ เพื่ออนามัย